ระหว่างบริเวณรางที่สามโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ครับผม
อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านบริเวณรางที่สามค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นขบวนเจ็ดห้านะครับผม วิ่งจากกรุงเทพถึงหนองคาย วิ่งประมาณสี่สองเจ็ดนะ นะครับเขียวดีเลย เอาแล้ว อ๋อเขียวผ่านตลอด <laughs> ไปแล้ว